มีการโกงเลยผมแค่อยากจะพูดว่า ฝากเตือนคนที่กำลังจะโกงว่า แป๊บหนึ่งนิดรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคือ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 คิดแทนประชาชนก่อนนิดนึงได้ไหมใช่ไหมครับคิดให้ประชาชนได้ไหม นะครับคือทำไงก็ได้ให้เศรษฐกิจบ้านเราโอเคทำไงก็ได้ให้เราสามารถกระจายได้ออกนอกกรุงเทพไปได้ไม่ต้องไปเกรงใจเขานะครับผมเงินที่ที่ คือพรรคที่ซื้อเสียงคุณเป็นพรรคที่คุณไม่ควรเลือกที่สุดนะครับผม เลือกพรรค ที่สามารถที่คุณคิดว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ อย่าไปเกรงใจคนที่ให้เงินครับอย่าไปให้คนซื้อเสียงครับแล้วหวังว่าเลือกตั้งรอบนี้เป็นเลือกตั้งครั้งแรกที่เราจะ เราจะทำเราทุกคนจะทำเพื่อชาติจริงเลือกตั้งนะครับไปใช้สิทธิ์ของใช้เสียงของตัวเองอย่าอย่าแบบหมดหวังไม่เลือกตั้งไม่เอานะไปเลือกครับกลับบ้านไปเลือกอย่าลืม
คือแบบสุดยอด คุณ ซี เค เอา MVP ไปแล้วครับ มันเป็นคำพูดที่กระแทกใจสัสๆอ่ะ แม่งควรเปลี่ยนได้แล้วเว้ย แม่งโกงกันมาเยอะแล้ว พอสักทีเถอะ ไอ้แบบเนี้ยแบบเก่าๆอ่ะ แล้วก็ไอ้พวกนโยบายปลดหนงปลดหนี้อะไรอ่ะ กูไม่เลือก หนี้ตัวเองสร้างเองก็ปลดเองเดี๋ยวว่าอย่าเอาภาษีไปปลดให้ ถึงคุณเอาเงินภาษีไปปลดสุดท้ายแล้วลูกหลานก็ต้องใช้หนี้ แม่งเหมือนชีวิตติดลูปอะจะโกงข้าราชการแม่งทุกระดับ แม่งโกง เหี้ย คนดีมีครับ แต่กูไม่เจอเลย ไหนคนดีกี่เปอร์เซ็นต์บอกที สุดท้ายนี้ สู้ๆครับ เพื่อประเทศของเรา แปดกุมภาพันธ์นี้เลือกพรรคที่ดีมาขับไล่พวกโกง